สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้คำลอง พาพี่พาน้องมากินก้อยขมกันเด้อ วันนี้ลงมาในสาเลยพี่น้องวันนี้ครับ น้ำบกหลายพี่น้อง <laughs> ลงมานั่งกินในสาเลยครับวันนี้ครับ มาพี่น้องมา บ่ต้องอีล่าครับพี่น้องครับเว้าเรื่องฝนก็คือเก่าเลยพี่น้อง ยังบ่ตก <laughs> โอ้ย ลุ้นมื้อวานลุ้นพี่น้องครับลุ้นมาลุ้นมาบ่ตกคือเก่าครับ จักผมสิวางได้พี่น้องเนาะเอา มามาพี่น้องมา ต้องอีล่าครับพี่น้องครับมันบ่ตกกับ เหลือแต่ฟ้าได้ฝนมันเนาะ มาครับคำใหญ่โลดพี่น้องคำแรกแห่งมัน มดแดงครับ ลงมาในสายน้ำมาเขาอยู่พี่น้อง โอ้ครับนี่พี่น้อง บักงี้ครับผม ฝากพี่ฝากน้องก็แล้วครับ ถ้าเนื้อถือใจก็ซอยกดติดตามกดแชร์กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอเอสขึ้นมาครับเด้อ ฝากไว้พี่น้องนะครับติดตามไว้เงากับขอบคุณพี่ของน้องครับผู้ที่ติดตามเราเด้อ แม่นแท้พี่น้องครับโอ้คัก ผมลำ ปลาคือบอนพี่น้องมึงบุครับเนี่ยข้างหลังน่ะบกที่บมบำบำเนี่ย หน่อผักบุ้งพี่น้อง เนี่ยจ๋าเนี่ยครับ เอาพอดีผักหมด นี่พี่น้องของแซ่บอย่างหนึ่ง บักผักบุ้งนะพี่น้องเด้อ หน่วยมันครับ หน่วยผักบุ้ง มันดีแท้พี่น้อง ต้นคำนี้บ่ค่อยหลาย แบบใด อยู่ในสาแท้นะ เนื้อผักบุ้งนะพี่น้อง กินตำบักหุ่งครับ ของมันครับ กรอบ หวาน มัน ครบรสชาติ ก็ยังลุ้นอยู่คือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ลุ้นให้ฝนตก หมดแล้วพี่น้อง แล้วตามเลย ผักหมด เอา นี่เสียงรถเกี่ยว เอา ดังสวดลงไปครับ ถืกหยังน้อเนาะ บ่คาย คำแซ่บ เป็นยอดผักบุ้ง หมดไป แม่นแท้พี่น้องครับ ปลาคือบอนพี่น้องเบิ่ง แล้วก็บุบบับบับอยู่ซื่อนี่พี่น้อง ยังมาแย่งมันมึง ตบมือมันบอนเนาะ บ่ขึ้นพี่น้อง ในน้ำมันหน่อยครับ มันย่าน เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันนะครับ คันถืกอกถืกใจก็ซอยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้อ้ายคำล่องครับเด้อ ไปพบกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนเก่านะครับ สวัสดีครับผม